พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า การงานอาชีพ
ทักษะการจัดการงานบ้าน ทักษะการจัดการหมายถึงความพยายามของบุคคลที่จะจัดระบบงาน ในการทำงานเป็นรายบุคคล และจัดระบบคนให้ทำงานเป็นกลุ่ม เพื่อให้ทำงานสำเร็จตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทักษะการจัดการงานบ้านจึงเป็นการทำงานบ้านด้วยตนเองเพียงคนเดียว หรือการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัว อย่างเป็นระบบ ประณีตและมีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า เพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ